บายดีหรือยัง
สบายดี
สบายดีเด้อทุกคน ว่าสิ อย่าลืมฝากกด สบายดีเด้อทุกคนทุกท่าน FC ทุกคนทุกท่านเด้อ อีพ่ออีแม่ ลุงป้าน้าอาเด้อ จังดีๆ จ๊ะเอ๋ สบายดีคุณแม่ คุณแม่สบายดีค่ะ
สบายดี
อีพ่ออีแม่
พ่อแม่
สบายดี สบายดี สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ กะทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ นี่ก็กลับมาพบมาพ้อกับน้องแพรวา คนโก้ คนเก่า คนเดิมเด้อจ้าเด้อ ต้องขอโทษขออภัยอีนุงตุงนังเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอดีว่ามื้อนี้ก็รีบฮ้อนรีบร้อนเนาะทุกคน ฮ้อนฮน <laughs> ดีใจหลายสิได้ไปหาแม่นั่นทุกคน สิได้ไปพ้อหน้าแม่เนาะ หลังจากที่บ่ได้พ้อกันหลายปีแล้วทุกคน ประมาณ 2 ปีแล้วแหละเนาะ ครั้งล่าสุดนี่คือ 2 ปีแล้วที่บ่ได้พ้อหน้าแม่นะทุกคน เพราะว่าสาวแพรบ่ได้กลับบ้านเนาะ กะอยากเมืออยู่ทุกคน แต่ว่าสถานการณ์ทางบ้านมันเป็นแบบนี้ ก็เลยบ่ทันได้อยากเมือปานใดเนาะ ยังหาเงินก่อน กะโชคดีที่แม่มาหาทุกคน กะมื้อนี้เป็นวันเสาร์ สาวแพรกะได้หยุดงานเนาะ หรือว่าได้เลิกงานไว เลิกงานช่วงเที่ยง ก็เลยช่วงบ่ายก็สิไปหาแม่ทุกคน ไปนอนนำหนึ่งคืนเนาะ แล้วกะวันอาทิตย์ก็จะมายามมื้อแลง โอเคเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ในการนี้น้องแพรกะบ่มีหยังหลาย กะอยากจะเก็บภาพบรรยากาศในการที่ว่านั่งรถไปหาแม่เนาะ เพื่อจะไปฮอดแม่นี่สินั่งรถจักต่อ คือสาวแพรบ่อยากนั่งรถแท็กซี่เนาะ ไปทั้งทีก็เลยอยาก ในเมื่อเฮามีเวลาก็เลยอยากจะนั่งรถเมล์ไปดีกว่าทุกคน จากท่าอิฐไปสุขสวัสดิ์ บ่ฮู้ว่ามันสิใช้เวลาจักโมงนะทุกคน ตอนนี้เนาะเป็นเวลา 2 โมงครึ่งทุกคน อยากฮู้ว่าสาวแพรไปฮอดพุ้นจักโมงนะพ่อแม่พี่น้อง ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแฮงใจสาวแพรนำเด้อ ไปกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเป็นกำลังแฮงใจให้สาวแพรเด้อจ้าเด้อ ไปกันเลยจ้า
ไม่มีตกดีแล้วแหละ จะได้ทำมาหากินกันเนาะ ฝนตกก็ยุ่งเลย ใครๆก็ไม่อยากไปไหน วนกลับไปกลับมา
หนังหัวเลย
โอ้ มัวแต่เพลิน พี่ก็ขับซะ ขับก็ได้ใจมากเลย เออ ขับอย่างชอบเลยอะ วันนี้มีตลาดนัดไหมอะ มณีริน มณียา มีตลาดนัดไหมเนี่ย พี่น้อง ตอนนี้สาวแพรกะมาฮอดป้ายรถเมล์แล้วเนาะ แม่ใหญ่ขับวินมอไซค์กะพาไปหั้นพาไปนี่อยู่ โอ้ย เพื่อสิได้มาจอดอยู่วิน อยู่ป้ายรถเมล์เนาะ ป้ายรถเมล์อันนั้น หน้าหมู่บ้านมณียา จักโมงเด้สิมา ตอนนี้กะใกล้สิ 3 โมงแล้วเนาะจ้าเนาะ ถ้ารถเมล์ก่อนจ้า มื้อนี้มาคนเดียวกะสิลำบากแน่ ปกติกะเวลาออกไปไสใกล้ๆ กะมากับน้อง อันนี้มาผู้เดียวเนาะ น้องๆ เพิ่นกะยังบ่สะดวก อาทิตย์หน้าจั่งสิพากันไปเนาะ แต่ว่าอาทิตย์นี้สาวแพรไปคนเดียวก่อนเด้อจ้าเด้อ นี่เลยจ้า ขึ้นรถแล้วเนาะ ขึ้นรถแล้วจ้า ลุยกันเลย นั่ง 203 จากท่าอิฐไปลงที่พระตาปิ่นเกล้าเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาเด้อจ้าเด้อ สาวแพรจื่อได้แล้วว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา
เลยต้องเจอกัน มาเจอกันสองรอบแล้ว โอ้
บายบายเด้อนนทบุรี มาแล้วสิมาเยี่ยมยามใหม่ มื้อนี้มีธุระต้องไปไกล
ພີ່ນ້ອງ ສາວແພກໍຮອດພາຕາປິ່ນເກົ້າແລ້ວຈ້າ. ດຽວຈະຕໍ່ລົດຈາກພາຕາປິ່ນເກົ້າໄປລົງທີ່ດາວຄະນອງ ແລະ ຕໍ່ລົດທີ່ດາວຄະນອງໄປລົງທີ່ສຸກສະຫວັດ. ຫຼາຍຕໍ່ລະແທ້ ຫຼາຍຕໍ່ວ່າເນາະ ແມ່ນຫຼາຍຕໍ່ເພື່ອຊິໄດ້ຮອດ. สู้ๆ นะ 15 บาทเหรอจ๊ะ? กี่ชิ้นนะจ๊ะ? อ๋อ
ตกห่อละ 10 กว่าบาท
มันมี 20 ชิ้นเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
เอาสีชมพู เอาแค่สีชมพูค่ะ เอาชิ้นเดียว
อันเดียวเหรอ?
จ้า เอาชิ้นเดียวค่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วทุกคน สาวแพกะอันนั้นแหละ นี่ไง 68 มันมาแล้วอะ เดี๋ยวรีบๆ ก่อน พี่คะ ผ่านดาวคะนองไหมคะ?
ไปครับ
ตลาดดาวคะนอง ไปวัดช่างเรืองไหมคะ?
ພີ່ນ້ອງ ສາວແພກໍຮອດວັດຊ່າງເລືອງແລ້ວຈ້າ ວັດຊ່າງເລືອງ ສຸກສະຫວັດ 78 ແລ້ວຈ້າ. ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ແຕ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຮອດບ່ອນເອື້ອຍຢູ່ກັບແມ່ຢູ່ເດີ້ຈ້າ ເພາະວ່າດຽວສາວແພຕ້ອງນັ່ງວິນມໍໄຊເຂົ້າໄປອີກເທື່ອໜຶ່ງຈ້າ ແລ້ວຈັ່ງຊິຮອດເດີ້ຈ້າເດີ້. ໂອ້ຍ ນັ່ງລົດຫຼາຍຕໍ່ຂະໜາດ. ດຽວໄປຮອດຫ້ອງຈັ່ງວ່າກັນເນາະວ່າ ທັງເບິດແລ້ວສາວແພນັ່ງລົດຈັກຕໍ່ເນາະຈ້າ ເພື່ອຊິໄດ້ຮອດແມ່ເນາະ. ໂອເຄເດີ້ ດຽວຈະຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໜ້ອຍໜຶ່ງເດີ້. นี่นะทุกคน ไป เราก็ข้ามสะพานไป เพราะว่าเราจะได้นั่งวินมอไซค์เข้าไป เขาบอกว่าวัดช่างเรือง ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມີວັດ? ໂອ້ຍ ຍ່າງຂຶ້ນບັນໄດກໍຫຼາຍຊັ້ນຂະໜາດ. ບໍ່ໄດ້ມາຫຼາຍປີລະ. ຈັກປີນະ ໜ້າຈະປະມານຈັກປີແຫຼະ? ໜ້າຊິປະມານ 3 ປີເນາະ ສາວແພບໍ່ໄດ້ມານີ້ທຸກຄົນ 3 ປີກວ່າແຫຼະ. ວັດຊ່າງເรืອງ ອັນນີ້ກໍຄືອີກຝັ່ງໜຶ່ງເນາະ. ສຸກສະຫວັດ 78 ເດີ້ຈ້າເດີ້. ອັນນີ້ສາວແພໂທຖາມເອື້ອຍວ່າເອື້ອຍຊິເອົາຫຍັງຢູ່ບໍ່? ເອື້ອຍບອກວ່າບໍ່ເອົາຫຍັງ ຊື້ມາໄວ້ເບິດເລີຍ. <laughs> ຫິວເຂົ້າ. ไปทางโน้นเหรอคะ จ้ะ ไปอันนั้นค่ะ ไปมูลดีค่ะ มูลดา <laughs> ไม่ใช่มูลดี มูลดา <laughs> ພີ່ນ້ອງ ຮອດແລ້ວ ຕຶກທີ່ເອື້ອຍສາວແພຢູ່ເດີ້ຈ້າເດີ້ ຮອດແລ້ວເດີ້ຈ້າ. ໂອເຄເດີ້ ສາວແພຊິຍ່າງເຂົ້າຂ້າງໃນເນາະ ຕຶກສີຊົມພູຫັ້ນແມ່ນແລ້ວຈ້າ. ໄປກ່ອນເດີ້ ບັດນີ້ເດີ້ ດຽວພໍ້ກັນຢູ່ຫ້ອງຈ້າ.
ครับ เอาคลิปไปก่อน
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้แบบตั้มเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี 22 กิโลใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
นี่นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนเลย
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້.
โอ้ น้องสาวงามแท้
ຂອບໃຈເດີ້ ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ป้า
ອ້າວ
เอ้ย เห็น
ตอนนี้
โม โม ไปขึ้นบ้านนะลูก
ໂມ ໂມ ສະບາຍດີ. ເອີ ເອີຍ
ได้ป่ะ
ສະບາຍດີກ່ອນ.
สบายดียัง
ສະບາຍດີ. ຈະມາໜ້າມອມແມມແທ້.
ไปขึ้นบ้านไป ขึ้นบ้าน พาจะไปขึ้นบ้านยัง ไปขึ้นบ้านเลย ขึ้นบ้าน
ไป ไปขึ้นบ้าน จับมือ
มียาย
เออ
มียายด้วย
เออ มา มา มาเลย
ไปบ้านมียายด้วย
ໄປບ້ານໃຜ?
มียายด้วย บ้านมียายด้วย
ให้ดูเฉยๆ เอาไว้หาปืนลักออกมา
ໄປນະລູກ ລຸຍເລີຍ. ໂມ ຈຳນ້າສາວໄດ້ບໍ່ນີ້? ໂອ້ຍ ຈະແມ່ນໃຫຍ່ໄວເນາະເວີຍ. ທັງໝົດມັນມີຈັກຊັ້ນ?
อะไรเยอะ ท้องมันก็ใหญ่ด้วย
โอ้ย ท้องก็ใหญ่ด้วย
แล้วหมูกินข้าวอะไรเยอะ
โอ้ หมูกินข้าวเยอะ โอ้ ท้องหมูใหญ่ กับหมูกินข้าวเยอะ
ใช่ ท้องมันจะ
ท้องหมูจะระเบิดแล้ว <laughs> จ๊ะเอ๋ สบายดีคุณแม่ คุณแม่สบายดีค่ะ สบายดี จ้า มันเถอะ ສະບາຍດີຄຸນແມ່. ກໍມາຫ້ອງ ສະບາຍດີແມ່.
ສະບາຍດີຫວາ.
ເຮັດຫຍັງລະໃຫ້ກິນນີ້ແມ່?
ກ້ອຍ ຊິກ້ອຍປາ.
ໂອ້ຍ ຊິກ້ອຍປາໃຫ້ໃຜກິນ?
ລູກເຈົ້າແຫຼະເນາະ.
ເອີ ກ້ອຍປາໃຫ້ລູກສາວກິນ.
นี่เด้อทุกคน มาฮอดห้องปุ๊บ พ่อแม่พี่น้อง แม่ก็อันนั้นซอยปลา หั่นปลาเนาะ ซอยปลา สิก้อยปลาให้กินบ่แม่
เออ สิก้อยปลา
คือจ่อยแท้
จ่อยบ่
เออ
จักแล้ว
อยู่มันฟรีก่อนจั่งเมือบ้าน
อุ้ย คือเก่า กาจะเปิดตู้เย็น
โอ้ย
เพื่อสิกินเนาะ เบิดเงินไปเท่าใด ยังบ่ทันได้ฉีกข้าว หันไปฉีกแน่
โอ้ กินข้าวเหนียวอีก
ข้าวเหนียวเลยเนาะ เคยกินข้าวเจ้า ไผสิอยาก ขึ้นแล้วบ่น่ะ
โห ซื้อของมาหลายแท้ทุกคน
ขึ้นแล้วบ่
ห้องคนโสด อยากปิด ถ้าโมอยากเข้าโทรศัพท์ ถ้าโมอยากเข้ากล้อง โมต้องปิดโทรทัศน์ก่อน ไม่อย่างนั้นโมเข้ากล้องบ่ได้นะ ปิดหรือยัง ปิดแล้ว เข้ามา มา มา เข้ามา มาพี่เข้า มานี่ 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 มาพี่ มาพี่ เอ้ย จะเป็นหล่อหลานข่อย หล่อบ่ หล่อ โอ้ พัดลมก็อัตโนมัติเลย พัดลมก็พัดลมไฟฟ้า มีแต่ไฮโซทั้งนั้น
ก็นี่คือของตานาไง
อันนั้นของตาใคร
ของตานา
ของไผ
มันลม มันทำลมแล้วก็มันก็ดังแบบนี้เลย
เออ แต่ก่อนมันบ่ดังบ่
ใช่ มันดังแบบนี้ แบบนี้ก็ดังเหมือนกัน
แบบนั้นก็ดังเหมือนกัน มันทำไมมันดังอะ ทำไมโมเว้าไทยอะ แม่เป็นลาว พ่อเป็นไทยหรือ
แม่
ปิด ปิดก่อน ปิดก่อน นี่ไม่งั้นบ่ให้เข้ากล้องนำ มา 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 อีกคน
อันนี้โดนแม่ผีเสื้อเข้าไง
ทุกคน สาวแพรก็กลับมาฮอดห้องเลยเด้อเนาะ ในระหว่างที่เพื่อสิมาฮอดห้องก็นั่งรถตั้งแต่ออกบ้านตั้งแต่ 2 โมงครึ่งเนาะ มาฮอดนี่ก็พอดีจักโมงนะเจ๊
5 โมงกว่าแล้ว
ตอนนี้ประมาณ 5 โมงครึ่ง พอดีนั่งรถแล้ว พอดีประมาณ 3 ชั่วโมงทุกคน 3 ชั่วโมง พอดีมาฮอดแม่เนาะ มาก็พอดีมาเห็นแม่กำลังเฮ็ดกินทุกคน เฮ็ดกินถ่า โอ้ย ดีใจนี่ แล้วก็ไปเอาหลานมานำเนาะ อย่างที่ทุกคนเห็น คลิปนี้ก็บอกเลยว่า ทั้งเมื่อยทั้งมีความสุขทุกคน มีตอนแรกก็เมื่อย เมื่อย เมื่อยในการเดินทางเนาะ เพราะว่ามันไกลแล้วมันก็ฮ้อนนำ แล้วก็อีกอย่างบวกกับอยากนอนนะทุกคนเนาะ แต่พอมาเห็นหน้าแม่ก็เห็นหน้าหลาน เห็นหน้าเอื้อยก็ดีใจแล้ววันนี้เนาะ โม ดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจแฮงบ่ ฮะ ดีใจแฮงบ่
ใจแฮง
ดีใจแฮง สบายดีหรือยัง
สบายดี
สบายดีเด้อทุกคนนะสิ อย่าลืมฝากกด สบายดีเด้อทุกคนทุกท่าน FC ทุกคนทุกท่านเด้อ อีพ่ออีแม่ ลุงป้าน้าอาเด้อ สวัสดี ເວົ້າໄວ້ໄດ ສະບາຍດີ ເອົາ ເວົ້າໃໝ່.
ສະບາຍດີ
ອີພໍ່ອີແມ່
ພໍ່ແມ່
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ
FC ທຸກຄົນທຸກທ່ານ
FC ທຸກຄົນທຸກທ່ານ
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້
ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້
ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ
ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ
ຮັບຊົມຮັບຟັງ
ຮັບຊົມຮັບຟັງ
ໃຫ້ກຳລັງໃຈ
ໃຫ້ກຳລັງໃຈ
ນ້າສາວແພວາ
ນ້າສາວແພວາ
ຄົນໂກ້
ຄົນໂກ້
<laughs> ຊ່ອຍທຳມາຫາກິນໄດ້ແລ້ວເວີຍພີ່ນ້ອງ <laughs> ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ວ່າຊີ້ ຢ່າລືມ ຢ່າລືມ
ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ
ຢ່າລືມກົດໄລ
ຢ່າລືມກົດໄລ
ກົດແຊ
ກົດແຊ
ກົດຕິດຕາມ
ກົດຕິດຕາມ
ກົດຊັບສະໄຄຣບ
ຊັບສະໄຄຣບ
ທີ່ສຳຄັນ
ທີ່ສຳຄັນ
ກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງ
ກໍຢ່າລືມກົດກະດິ່ງ
ໃຫ້ນ້າສາວແພແດ່ເດີ້
ໃຫ້ນ້າສາວແພແດ່ເດີ້
ເກັ່ງ ເກັ່ງເລີຍ ເກັ່ງ ເກັ່ງ ຕົບມື ຕົບມື ເຢ້ ໂອ້ຍ ໂອເຄ ໂອ້ຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວແພກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດຈົບຄລິບແຄ່ພຽງເທົ່ານີ້ເດີ້ຈ້າເດີ້ ພໍ້ກັນໃໝ່ EP ຕໍ່ໄປເດີ້ຈ້າເດີ້ EP ຊິຈະນັ່ງກິນເຂົ້າກັບພໍ່ກັບແມ່ກັບເອື້ອຍເນາະ ກັບເອື້ອຍກັບແມ່ ແລ້ວກໍກັບຫຼານເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າສາວແພຕ້ອງເປີດພັດລົມໃຫ້ຫຼານກ່ອນ ເພາະວ່າຫຼານຮ້ອນແຮງທຸກຄົນ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ທີ່ມາຮັບຊົມຮັບຟັງເນາະ ໃນລະຫວ່າງເດີນທາງ ກະບາງຊັອດກະໄດ້ຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ບາງຊັອດກະບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າມັນບໍ່ສະດວກເນາະໃນການຖ່າຍເນາະຈ້ະ ບາງຄັ້ງກະນັ່ງລົດມີແບບມີແອກະຊິບໍ່ຖ່າຍໃຫ້ເຫັນໄດ້ເນາະ ສາວແພກະຢາກຖ່າຍຢູ່ຈ້ະ. ໄປລະເດີ້ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ຈ້າ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄ່ະ ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ ທີ່ສຳຄັນກໍຢ່າລືມກົດຫຍັງ ກະດິ່ງ ກະດິ່ງ ກົດກະດິ່ງ
กระดิ่ง
ບາຍບາຍ ເອົາ ສະຫວັດດີຄັບກ່ອນ.
สวัสดี สวัสดีครับ
ສະຫວັດດີງາມໆ ເພາະໆ ເວົ້າມ່ວນ.
สวัสดีครับ
ມອງແນມເບິ່ງກ້ອງໜ່ອຍຕິລະບໍ່ລະ.
สวัสดีครับ
ຫຼານກໍບໍ່ໄດ້ຕາເລ່ເດ້ <laughs> ແຕ່ວ່າອາຍກ້ອງ. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับ